शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि।
อิมัง ภันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กะฐินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะคะ อิมังพันเต อิมังภันเต สะปะริวารัง สะปะริวารัง กฐินจีวรทุสสัง กฐินจีวรทุสสัง สังฆัสสะ สังฆัสสะ โอโณชยามะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต สาธุโนภันเต สังโฆอิมัง สังโฆอิมัง สะปะริวารัง สะปะริวารัง กฐินทุสสัง กฐินทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะ ปฏิฆะเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ อิมินาทุเสนะ กฐินัง กฐินัง อัฏฐรตุ อัฏฐรตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีฆรตัง ทีฆรตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ กับทั้งบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้ากฐิน
จงรับผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สา
ทาน กับ ทางผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นก เป็นกฐินสามัคคีอุบาสกอุบาสิกาสาธุชน พร้อมเพรียงผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะ นำ มาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไกลมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแล ตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จำได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง โยมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตาม ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ ผู้รู้ พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีปุพพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันโยมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระศรีเมืองกิตติคุโน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควร ก็จงทักท้วงขึ้น ใน ระหว่างสงฆ์ณกาลบัดนี้ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันเถิด
शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि।